เออเก็บตกเก็บตกเกี่ยวข้าวเก็บตกนวดข้าว นี่ครับ นี่ก็เหลือน้อยน้อยคันแล้วครับในละแวกนี้
ដាក់ជីហើយបៅក៏មិនដាក់បៅធំមុនសិន
อย่าปู
ទេដេញហើយអាញាតអនុសមុនសិននឹមនេះ
แต่มันแต่มันเก็บข้าวพันเนอะอย่าโยนนี่เนอะถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องทำเนอะ แต่มันอย่ามาระบึ้นระเบี้ย ของเขาเด้อเขาเก็บข้าวพันมันเรื่อย
តែដតអានេះមុនទេដត ទេនេះណានេះណាបៅប្រុសនេះថាបៅ
เอาเลย โอ้ อันนี้คือปิดจ็อบครับปิดจ็อบ อันนี้สีเอาข้าวพันธุ์ครับ นี่ครับนี่
รถใด
โอ้จรอนจะนับ ใต้มือ
ประมุยไร
ประมือไรบ่เออปลาบัวประมือไรคือใต้อยู่
แต่ไปจำเลย
มัน
อันนี้ปิดจ็อบปิดแล้วปิดท้ายรายการ
นะ
นี่ครับ
យកណា
รถในช่วงที่กำลังฮิตๆครับนี่ก็เป็นเครื่องนวดข้าวแบบนี้
จะเลินไทยเนอะไทยเพลงเนอะลูก
ช่วงนี้ก็จะลดความนิยมหน่อยครับจะเป็นรถเกี่ยวแบบสำเร็จรูป
น้อย ใครเชื่อวะ
เสร็จสับนี่
แอคือเต้าแต่ย่อยเต้าอันนี้
นี่ครับก็เป็นรถดัดแปลงเนาะ
ใครเพลินเลยฮะ
นี่ครับ
กูซุม
มี เครื่องเสียงพร้อมครับเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย
ไอ้เต็มดอยเต็มดอยแต่ย่อยเต้
แต่ ដល់លុ នោះក៏ អីលាវ ซ้ายទៅ เลย
นี่ครับก็เวลาใช้ก็จะเปลี่ยนสลับเพลาครับ
รอยมันนี่
ណយដល់លុ
นี่ครับนี่กำลังช่างเขากำลัง
ណែ ដល់លុត្រពីងនោះក៏អីលាវซ้าย เออទៅលេ
นี่ครับก็เป็น คือ สุดท้ายของการทำนาปีนี้แล้วครับ เมื่อกี้ก็ได้กระสอบครึ่งของผมส่วนที่เหลือก็เป็นนาของนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็
โทรยกเบอร์โทรตุ๊กตาบ้าน
โชคดีมีเงินใช้ครับปีหน้าคว้าใหม่ ขอบคุณครับ